ชิริกเล็กคือบาปอะไร กูโฟสเล็กคือบาปอะไรบ้าง
ครับคืออย่างนี้ ผมเชื่อว่าคนที่ถามเนี่ยน่าจะ ยังสับสนอยู่ในแง่ของสถานะของชิริก
อืม
นะครับแล้วก็สถานะของกุฟร
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ย กุฟร ที่บ่ปฏิเสธ
อืม
ชิรกที่แปลว่าการตั้งภาคี
อืม
ในทั้งสองเนี่ยแม้กระทั่งนิฟาก
ครับ
ที่แปลว่า พฤติกรรมที่กลับกรอก
อืม
ทั้งสามอย่างเนี่ย มันมีทั้งเล็กและใหญ่
อืม
ทั้งสามอย่างเลย
ครับ
มีทั้งเล็กและใหญ่ สิ่งที่เป็นตัวแยก ว่า ใหญ่คืออะไรเล็กคืออะไรอ่ะ ผมอธิบายง่ายๆก็คือถ้ากูฟรใหญ่ ถ้ากูฟรใหญ่ จะทำให้ผู้ที่กระทำ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมคือออกนอกศาสนา
อืม หรือที่ใช้คำว่าตกศาสนา
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเป็นกุฟรเล็ก
ครับ
แปลว่าเขาได้กระทำความผิด เขาได้กระทำสิ่งที่เป็นความผิด และมันทำให้ไปลดทอนสิ่งที่เป็นความดีที่เขากระทำแต่มันไม่ได้ทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม
การกระทำความผิดที่เป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติอย่างนี้ไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
โดยภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เราจะได้ยินก็คือกุฟรุนดูนะกุฟริน
อืม
กุฟร ที่ไม่ใช่กุฟร
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ปราชญ์บอกว่ามันคือหนึ่งกุฟรุนเนียมะ เป็นการปฏิเสธเนียมะที่ได้
อืม
ไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้า แต่ปฏิเสธเนียมะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กับเรา
ครับ
แต่ถามว่าปฏิเสธผู้ประทานเนียมะไหมเนี่ยไม่ได้ใช่
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละให้เราเข้าใจว่าไอ้การปฏิเสธเนียมะดังกล่าวเนี่ยแน่นอนที่สุดมันเป็นหนึ่งมันเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้เราอะไรเรากุฟรุนดูนะกุฟร
ครับ
อีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่าง เขาเรียกว่า ปฏิเสธในสิ่งที่เป็นความดีที่เกิดขึ้น แต่เขากลับปฏิเสธเหมือนกับไม่เคยได้รับความดี
อืม
อันนี้ก็เป็นกุฟรเล็กประเภทหนึ่งนะ
อืม
เหตุการณ์เนี่ยนบียกตัวอย่างผู้หญิง เนี่ยนบีบอกรายงานโดยอิบนุอับบาสอันนี้ฝากสุภาพสตรีแล้วกัน
ครับ
นบีบอกว่า ฉันเนี่ย ได้ ถูกอนุมัติให้เห็นนรก
อืม
อุริตุนนาร์ อัลลอฮ์ให้นบีได้เห็นนรก ฟะอิซาอักซารุอะฮลิฮาอันนิซา อันนี้หะดีษนบีนะ พี่น้องอย่ามาอาจารย์ทำไม
ทำไมเจาะจงถึงผู้หญิงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
พูด หะดีษนบีคือไอ้ส่วนผู้ชายผิดนะก็ว่าในหมวดนั้นแต่เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
เพราะมันเกี่ยวข้องกันนบีบอกว่าชาวนรกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิง ซึ่งยักฟุรนา ที่นาง ต้องอยู่ในนรก แบบนี้เพราะนางปฏิเสธ
อืม
ซอฮาบะห์ได้ยินเนี่ยก็บอกว่าอายักฟุรนบิลละห์ นางเหล่านี้เนี่ยปฏิเสธอัลลอฮ์เหรอ กอละนบีบอกว่ายักฟุรนัลอาชีร
อืม
วะยักฟุรนัลอิห์ซาน ไม่ หากแต่นางปฏิเสธ ความดีและปฏิเสธสามีของนาง คำว่าปฏิเสธคือ ความดีที่สามีทำให้กับนางเนี่ย พอเวลานางรู้สึกโมโหโกรธ หรือนางไม่ชอบใจอะไรเนี่ย นางก็จะบอกว่าไม่เคยทำดีกับฉันเลย ไม่เคยทำอะไรเป็นความดีงามกับฉันเลย คือพูดปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองเคยได้รับในสิ่งที่สามีได้ทำให้
อืม
เขาบอกเราอาซันตาอิลาอิฮดาฮุนนะอัดดารซุมมะรออัตมิงกะชัยอัน กาลัตรอไอตุมิงกะค็อยรันกอดมารอไอตุมิงกะค็อยรันกอด เขาบอกว่า คนที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ยเขาบอกว่าหากว่าเจ้าทำดีกับนาง เป็นระยะเวลานานอัดดารแปลว่าเป็นปีๆเลย ต่อมานางก็มาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อบกพร่อง ที่อาจจะนางไม่ชอบ
อืม
นางก็บอกว่ามารอไอตุมิงกะค็อยรันกอด เธอเนี่ยเป็นคนที่ฉันไม่เคยเห็นว่าจะทำดีอะไรกับฉันเลยเป็นคนที่ ไม่เคยทำอะไรที่เป็นความดีเลย ปฏิเสธ
อืม
นบี การปฏิเสธเหล่านี้
ฮัลโหล
การปฏิเสธแบบนี้มันคืออะไร
ฮัลโหล
มันคือ
ครับ
ยักฟุรนัลอิห์ซานมันคือการปฏิเสธสิ่งที่เป็น
ครับผม
ความดี นะครับเป็นการปฏิเสธสิ่งที่เป็นความดี
บริจาค
ฉะนั้น
อย่างละ 500 นะครับ
หะดีษบทนี้ได้บอกว่ากูฟรในที่นี้เนี่ยมันคือ
ได้ครับขอเราตอบแทนความดีงามนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์บินก่อนว่าให้นะ
การกูฟรในสิ่งที่เป็นความดีไม่ได้เป็นการกูฟรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างเนี้ยเขาเรียกกูฟรเล็ก
ได้ครับ
อย่างเนี้ยแล้วมันเป็นสบับ มันเป็นเหตุที่นำไปสู่ผลที่มันยิ่งใหญ่
อืม
ทีนี้กำลังบอกนี่ว่าพฤติกรรมเนี่ยการปฏิเสธสิ่งที่เป็นความดีที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีก็น่ากลัวนะ
อืม
และเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลานบียกตัวอย่างนี้เนี่ยบางทีต้องระวังเหมือนกันว่าความโมโหเนี่ยหรือความไม่ชอบบางอย่างมันทำให้เราปฏิเสธความดีที่เคยมีมาทั้งหมดนี้อย่าทำ
อืมอันนี้หะดีษนบีใช่ไหมอาจารย์
หะดีษอันนี้หะดีษนบีเลย แล้วก็ ต้องยอมรับว่า หะดีษบทนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นข้อเตือนใจ
อืม
นะครับ เราจะต้องอะไรจะต้อง ถ้าจะไม่ชอบเนี่ยก็ให้มันอยู่ ในกรอบในปริมาณที่มันไม่เกินหลักการ
ครับ
หรืออีกบทหนึ่งนบีบอกว่ามันฮะลาฟะบิฆอยริลลาฮ์ฟะกัดกะฟัรเอาอัชรอก ใครก็ตามที่สาบานอื่นจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยถือว่าเขาเป็นผู้ปฏิเสธหรือตั้งภาคี
อืม
อันนี้ก็อยู่ในหมวดกุฟรเล็กแล้วก็ชิริกเล็ก
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าไงครับหมายความว่า ทั้งกุฟรเล็กและชิริกเล็กเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ผู้กระทำนั้นออกนอกอิสลาม มันไม่ได้ทำให้เขานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม
อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็จะแยกให้เห็นละ จะแยกให้เห็นแล้วว่า มันแตกต่าง
ครับ
นะครับไอ้ส่วนกุฟรใหญ่เนี่ยส่วนชิริกเล็กเนี่ยแปลว่าชิริกที่เป็นสื่อที่นำไปสู่ชิริกใหญ่
อืม
สถานะของมันน่ะไม่ใช่แต่ มันเป็นอย่างเช่นตะเกียบอกว่าการฮะลับ ก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นการสาบานอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตนะครับ หรือแม้กระทั่งหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าซิบาบุลมุสลิมฟูซูกุนวะกิตาลุฮูกุฟรน การด่าทอพี่น้องมุสลิมถือเป็นฟาซิกเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่แล้วก็การสังหารเป็นกุฟร
อืม
อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในหมวดกุฟรเล็ก
ครับ